ค่ะเพื่อนๆวันนี้แหม่มจะมาทำยำสบายนางนะคะ หรือว่ายำผ้าคีริ้วนะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นผ้าคีริ้วนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมค่ะ ก็วิธีนะแหม่มก็เห็นไหมเอ่ย มันดึงมาแบบนี้นะคะ ก็ตัดใช้กรรไกรอะค่ะ ตัดง่ายกว่าใช้มีด ให้มันเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเวลาเราไปทำยำผ้าคีริ้วใช่ไหม เราก็ตัดให้มันเล็กลงอีกสักหน่อยนึงค่ะ ทำประมาณนี้ก็ได้ เอาไปลวกน้ำนะคะ แล้วก็ไปยำใช่ไหม มันก็จะตัดแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่ ตัดนะคะ ส่วน ส่วนอันที่เราตัดแล้ว อันนี้คือ อันนี้ตัดแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะสั้น ส่วนอันนี้ยังไม่ได้ตัด มันก็จะ ก็จะยาวๆ เราก็เอาส่วนที่ตัดแล้วนะคะ หั่นแบบนี้ก่อน เสร็จปุ๊บก็มาหั่นขวาง นี่ค่ะ หั่นขวางแบบนี้ ก็จะได้แล้ว ผ้าคีริ้วที่เขาใส่ ใส่ลาบ ใส่ต้มแซ่บ ใส่ยะ ใส่ต้มแซ่บอะไรแบบนี้ค่ะ นี่เขาจะหั่นกันแบบนี้นะใบนางนะคะ ก็ใช้น้ำเดือดจัดเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะยำใช่ไหม เราต้องใส่ตะไคร้อยู่แล้ว ก็เอาใส่ไปในหม้ออย่างเงี้ยค่ะ จะได้หอม เวลาลวกจะได้ดับกลิ่นคาว ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเนี่ย แค่นี้เอง แล้วก็ตักขึ้นเลยค่ะ สบายนางที่เราลวกน้ำเมื่อกี้กันเนี่ย ถ้าอยากให้ขาวนะคะ ก็ขูดออก ขูดออกแบบนี้นะคะ ถ้าใคร ถ้าใครไม่ ไม่ชอบกินขาวๆ ดำๆก็กินได้นะคะ ถ้าขี้เกียจจะขูด นี่นะคะ ถ้าเราซื้อมาทำเองใช่ไหม เขาก็จะไม่ฟอกสี นี่ แบบนี้ก็ปลอดภัย ถ้าเราไปซื้อที่ตลาดใช่ไหมคะ ที่ขาวๆมาแล้วอ่ะ อันนั้นน่ะ ไม่รู้เขาฟอกด้วยอะไรนะทำเองดีกว่าแบบนี้นะคะ ง่ายจะตายนี่ ขูดๆก็ออกแล้วเนี่ย เห็นไหม ขาวขาวเลยเนี่ย ก็ยำในหม้อแบบนี้นะ ขี้เกียจใส่กระมัง จะได้ไม่ต้องล้าง ก็ใส่น้ำปลา มะนาว ก็พริกป่น เผ็ดมากเป็นน้อย ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ คนให้ โอ้ย คนให้เข้ากันหน่อยนึง มันจะใส่พริกซอยเข้าไปด้วย แล้วก็ หอมแดง ใส่หอมแดงกับตะไคร้ลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ สะระแหน่ ผัก เอ่อ ต้นหอม ผักชี ผักชีฝรั่งใส่ไปด้วย แบบนี้นะคะ ถ้าใครชอบยำแบบใส่ข้าวคั่วอีกนิดหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ จะมีอีกหนึ่งยำคือ ยำ ยำแบบนี้นะ ยำใช้ผ้าคีริ้วแบบนี้นะคะ แต่ว่าใส่ซอสพริก มะเขือเทศ แล้วก็ใส่ต้นขึ้นช่ายนะคะ แล้วก็ หอมใหญ่ แบบนั้นก็อร่อยดีค่ะ ทำ ทำได้หลายแบบนะยำ แต่แหม่มทำแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยว เรียบร้อย แล้วก็ สะระแหน่นะคะ แต่งไปนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเช็ดขอบจานนิดนึง ใครมีพริกแห้งก็โรยพริกแห้งนะคะ โรยพริกแห้งไป เสร็จแล้วค่ะ ยำผ้าขี้ริ้วหรือว่าผ้าสบายนาง